สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้นะเป็นโอกาสดีนะครับ เพราะว่าเป็นตอนแรกครับที่ผมจะทำรายการใหม่ของผมในชื่อรายการว่าคุยกับคนดีครับ เพราะว่าสังคมในปัจจุบันนี้เนี่ยคนดีมักจะถูกละเลยครับ ส่วนใหญ่แล้วข่าวสารบ้านเมืองเนี่ยมีแต่คนซึ่งทำไม่ดีทั้งนั้นเลยครับ ออกข่าวทุกวัน ในหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ ในโลกออนไลน์หรือว่าในทีวีเนี่ยมีแต่คนที่ไม่ดีครับเป็นข่าว แต่คนที่ดีเนี่ยมีข่าวน้อยมากก็เลยคิดว่าน่าจะทำรายการนี้ขึ้นมาสักรายการหนึ่งครับ พยายามที่จะไปเสาะหาคนดีๆ แต่ไม่ใช่ว่าผมจะเป็นคนการันตีนะครับว่าผู้ที่มาออกรายการกับผมเนี่ยเป็นคนดี 100% แต่ผมดูแล้วเนี่ยในภาพรวมและก็ติดตามผลงานมา ในระยะเวลาอันยาวนานพอสมควรแล้วเนี่ยก็น่าจะสรุปได้แล้วครับว่าคงจะต้องเป็นคนดีครับ ถ้าเป็นคนชั่วก็ต้องไปอยู่ในคุกแล้วครับ <laughs> ดังนั้นตรงนี้ ก็น่าจะเป็นในระดับหนึ่งสำหรับวันนี้ครับตอนแรกเป็นตอนปฐมฤกษ์เลยครับ คนที่รับเชิญมานี่ต้องเป็นคนที่สำคัญจริง ๆ ครับ ถ้าหากว่าไม่สำคัญเนี่ย ก็คงจะไม่ได้รับเชิญมาให้เปิดรายการเป็นตอนแรกของรายการคุยกับคนดีครับ วันนี้ผมอยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รู้จักกับคนดี ของรายการคุยกับคนดีเป็นตอนแรกในวันนี้ ท่านเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้ามอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ ท่านดร.สินทบอินทรัตน์สวัสดีครับท่านนายกครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ต้องขอบคุณท่านนายกมากเลยครับ วันนี้ที่ให้โอกาสผมมาเปิดรายการใหม่ของผมก็คือรายการคุยกับคนดี
ครับ ครับ
ท่านนายกมั่นใจไหมครับว่าเป็นคนดีเนี่ย
มั่นใจครับ
<laughs> ครับ
เพราะพี่น้องเลือกตั้งมาก็ถือว่าได้ผ่าน
โอ้
ทดสอบจากพี่น้องประชาชนแล้วครับ
ใช่ครับ ก็คือถ้าท่านนายกมั่นใจว่าเป็นคนดีเนี่ยผมก็ต้องคุยต่อแต่ถ้าหากว่าท่านนายกบอกว่าไม่แน่ใจก็แสดงว่าต้องหยุดแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ครับ ครับ
ที่มั่นใจว่าเป็นคนดีเพราะว่าท่านนายกเนี่ยมาจากประชาชนครับ ดังนั้นท่านคงไม่ได้เล่นการเมืองแล้วครับในการที่จะเข้ามาบริหารท้องถิ่น
ครับ
ท่านมีแนวความคิดอย่างไรครับ เพราะว่าท่านก็จบในสาขาทางด้านกฎหมายสามารถที่จะไปทำงานอย่างอื่น อาชีพอย่างอื่นที่สามารถทำรายได้ดีกว่านี้ มีหน้ามีตามีอำนาจวาสนามากกว่านี้ แล้วท่านคิดยังไงครับในแนวความคิดที่มาสมัครเป็นนายกอบตนี่ครับ
ก็เดิมจริงๆแล้ว พื้นที่ที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ
ที่ อาจารย์ Silapachai อยู่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ผมเกิด
อืม ครับ
ก็ถือว่าอยากจะ ตอบแทนบุญคุณแผ่นดินเกิด
อืมอืม
ที่ตัวเองเกิดมาที่นี่ ส่วนหนึ่งก็เคยทำอาชีพกฎหมายแต่ว่าหลังจากนั้นก็มา
ครับ
ปรับ เพื่อตอบแทนบุญคุณที่แผ่นดินที่ตัวเองเกิด
ครับ
ก็รับใช้พี่น้องประชาชนโดยสมัครเป็นสมาชิกสภาอบต.นะครับเมื่อปี
ครับ
38 แล้วก็ปี 42 ได้รับการเลือกตั้งเป็นนายกอบต.
ครับ
เมื่อปี 42 ครับ หลังจากนั้น
ตอนที่สมัครในตอนนั้นแล้วมั่นใจหรือเปล่าว่า ประชาชนในหมู่บ้านนี่แหละเขาจะเลือกท่านมาเป็นสมาชิกสภาอบตในครั้งแรกเนี่ยมั่นใจไหมครับ
มั่นใจครับ
มั่นใจเพราะอะไรที่มั่นใจครับ
เพ ราะอย่างน้อยเราก็เป็นตัวแทนที่ค่อนข้างจะเอาจริงเอาจังกับการงาน
อืมอืม
หรือดูแลพี่น้องประชาชนทุกเรื่อง
ครับ
ก็ส่วนหนึ่งเขาก็ยอมรับเขาก็เลือกมาเป็นตัวแทน
อืม ครับ
ในหมู่บ้านก่อนครั้งแรก
ครับผมนี่ติดตามการทำงานของท่านนายกสินทบมาโดยตลอดครับเพราะว่าก็เป็นรุ่นพี่ผมที่เรียนระดับประถมด้วยกันที่โรงเรียนวัดหินเกลี้ยงที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยครับเป็นโรงเรียนวัดความรู้สึกแรกที่ได้รับการเลือกตั้งเป็นนายกอบตแล้วเนี่ย มีความรู้สึกว่า เราจะต้องทำอะไรให้กับตำบลท่าข้ามบ้างในครั้งแรกพอได้เป็นนายกอบตปั๊บเนี่ย มีความฝันขึ้นมาเลยหรือเปล่าครับว่าเราต้องวาดฝันในอนาคตว่าเราต้องทำตำบลท่าข้ามของเราเนี่ยให้มันเป็นอย่างไรบ้างในความคิดครับ
ก่อนเป็นนายก4 ปีเนี่ยเป็นเลขากำนันชลอ
อืม คือทำงานอยู่แล้วก็ได้เห็นอยู่แล้วใช่ไหมครับว่า
ทำงาน รู้ภาพรวมหมดเลยทั้งตำบล
มันเห็นปัญหามันเห็นสิ่งที่น่าจะพัฒนาไปได้แล้ว
ก็เลยตัดสินใจลงนายกอบต.
ครับ อ
โดยซาวเสียงจากสภาอบต.ในสมัยเมื่อปี
ืม
42 ก็ถือว่าเราทำงานต่อเลยต่อยอ
อืม ครับ อ๋อ
ดจากการบริหารงานกับกำนันชลอ
ครับ
สุวรรณลักษณ์ก็ต่อมาเป็นนายกก็ถือว่างานเดิมที่เรารู้ปัญหาหมดแล้วก็หยิบมา
ครับ อืม ครับ
สารงานต่อเลยครับ
ครับท่านผู้ชมคงได้เห็นแล้วครับผมได้นำเอาภาพก่อนที่จะเข้าสู่รายการนี้แล้วว่าได้เห็นสภาพของอบตท่าข้ามไปแล้วว่า อบตท่าข้ามเนี่ยมันไม่เหมือนกับอบตอื่นครับ อบตอื่นเนี่ยเขาสร้างเป็นอิฐเป็นปูนเป็นกระจกเป็น modern นะครับเป็น modern แต่ว่าพอเป็นอบตท่าข้ามเนี่ยท่านผู้ชมลองดูนะครับด้านหลังนี้หรือว่าภาพที่ผมนำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยมันเหมือนกับเป็นกุฏิวัดนะครับคล้ายๆกันเลยพอเข้ามาถึงปั๊บก็เห็นไอ้กระเบื้องมุงหลังคาก็มันเก่าๆมันดูแล้วเหมือนกับว่าเอ๊ะที่นี่เนี่ยมันไม่เจริญมันซอมซ่อมันดูแล้วมันไม่ทันสมัย
ครับ ครับ ครับ
ท่านนายกคิดยังไงตรงนี้ครับที่ทำแบบนี้อ่ะ
จริงๆแล้ว ผมในฐานะที่เป็นนายกอบต.ด้วย
อืม
แล้วก็ทำหน้าที่เป็นประธานสภาวัฒนธรรมตำบลท่าข้ามด้วย
อ๋อครับครับครับอืม
คือเรียกว่ามีหมวกหลายใบ
อ๋อ
หลังจากที่หารือกับสมาชิกสภาอบต.ว่าเราจะสร้างสำนักงาน
อืม
นะครับ ประกอบกับในขณะที่วางแผนเนี่ยเราทำโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชในสมเด็จพระเทพ
ครับ อืม
ซึ่งพระองค์ท่านให้ใช้นามพระนามเดิมท่าน
ครับ
สมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดา
ครับ
สยามบรมราชกุมารี
อ่ะ
เมื่อมาเรียนรู้โครงการท่านเนี่ยในโครงการท่านต้องอนุรักษ์พืชเก่า
อืมอืม
พืชพันธุ์
ครับ
พืชสัตว์
อืม
แล้วก็เชื้อภาพ
อืม
ซึ่งเป็นทรัพยากรท้องถิ่นแล้วก็ หัวใจสำคัญคือ ความเป็นภูมิปัญญาของพื้นที่ท่าข้ามเนี่ยต้องดำรงไว้
อืมอืมอืม ครับ
ก็ได้แนวคิดจากโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชกับแนวคิดที่ตัวเองเป็น ประธานสภาวัฒนธรรมตำบลท่าข้ามบอกว่าทั้งนั้นเราต้องรักษาภูมิปัญญาสถาปัตย์แบบบ้านๆไว้
อืมอืม ครับ อืม
ก็ ข้างหลัง
เป็นแบบนี้เป็นสถาปัตยกรรมแบบไทยๆอย่างนี้ที่ท่านนายกคิดว่าไอ้ตรงนี้มันคือสถาปัตยกรรมที่มันบ่งบอกถึงความเป็นท่าข้ามของเราบ้าง
เป็นบ้านๆเลย ครับ
คิดว่าตรงไหนบ้างที่มันเป็นตรงนั้นครับ
เป็นเรือนไม้ทั้งหลัง
อ๋อเป็นเรือนไม้ทั้งหลังอืมอืม
มีหลังคา มุงด้วย กระเบื้องดินเหนียว
อืม
ซึ่งชุมชนสงขลาหรือภาคใต้ตอนล่างเนี่ย เมื่อ100 ปีพันปี
ครับ
ก็ใช้กระเบื้อง
อืม
ดินเผามา
ครับ
เราก็อยากรักษาภูมิปัญญาของคนใต้ไว้นะครับของคนตำบลท่าข้ามไว้
อืม ครับ
ก็เป็นที่มาว่าเราต้องออกแบบ
ค่ะอ่า
นี้ พอดีตอนนั้นก็ในเฉพาะหลังนี้นะครับหลังอื่นก็ผสมผสาน
อืมอืม อื
โด
ม
ย สถาบันอาสมศิลป์มาเป็นเพื่อนมาเป็นสถาปนิกเพื่อที่จะ
อืม
เอาคำพูดของชาวบ้านในตำบลท่าข้าม
ครับ
ที่เราประชุมกันประมาณเกือบ100 คน
ฮะ
ว่าเราจะรักษาความเป็น อาคารหรือภูมิปัญญาแบบบ้านๆว่าทำบ้านๆเนี่ยเขาก็มาสเก็ตภาพว่าน่าจะออกแบบนี้นะ
ครับ อืม ครับ
ก็เป็นที่มาว่า มา อาคารหลังนี้ปรากฏขึ้นมานะครับ
อืม อืมแสดงว่าท่านเนี่ยเวลาทำอะไรก็จำเป็นจะต้อง มีเครือข่าย
ใช่ใช่ครับ
ต้องหาเครือข่ายมาให้มากที่สุด
อ่า ใช่ใช่ครับ
รวมถึงต้องรับฟังเสียงของชาวบ้านด้วยว่าชาวบ้านเขาเห็นด้วยหรือไม่ใช่ไหมฮะคือบางทีเนี่ย
ใช่ครับ
นายกอบตเนี่ยอาจจะมีความคิดบรรเจิดเลยว่าทำแบบโน้นทำแบบนี้แต่พอเอาเข้าจริงเนี่ยชาวบ้านอาจจะบอกว่า
อืม ไม่ใช่
มันดูไม่ดีนะมันได้ไม่ได้อะ
ใช่ ใช่
ตรงนี้ชาวบ้านเขารับไหมครับว่าเอาแบบนี้แหละเพราะว่ามันไม่เหมือนกับคนอื่น
อันนี้เป็นความเห็นของชาวบ้าน
อื
ของคนตำบลท่าข้ามเป็นตัวแทนทุกกลุ่มองค์กรเลย
ม อืม อืม
มีทั้งเด็กเยาวชน
อืม
มีทั้ง หนังตะลุง
ครับ
มีทั้งช่างโบราณ
อ
มีกืลุ่มสตรี
ม อืม
มีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนต่างๆกลุ่มองค์กรต่างๆรวมและประมาณ100
ครับ
คนมาประชุมร่วมกัน
อืม
ว่าเราจะออกแบบ สำนักงานกลางที่คนท่าข้ามมาทำงานร่วมกันเนี่ย
อืม
ออกแบบไหน
ให้มันเป็นแหล่งเรียนรู้ไหมครับต่อไปตรงนี้มันน่าจะมีอะไรเป็นจุดเป็นจุดว่าชาวบ้านหรือว่าคนทั่วไปเด็กๆไม่เฉพาะในเด็กในท่าข้ามเนี่ยเขาสามารถเข้ามา
ก็
ใช้ตรงนี้เป็นแหล่งหาความรู้เพิ่มเติมเป็นแหล่งเรียนรู้อย่างหนึ่งของวัฒนธรรมพื้นบ้านของ ท่าข้ามหรือว่าของสงขลาหรืออะไรก็ตามแล้วแต่เราจะนำเสนอเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมครับต่อไป
ครับ อันนี้ ตอนนี้สำนักงานอบต.ท่าข้ามโดยอาคารสำนักงานเนี่ยเราเข้าร่วมกับ
อืม อืม
โครงการอพท.ชื่อเต็มว่า
อืม
องค์การบริหารเพื่อการพัฒนาพื้นที่
อืม
พิเศษเพื่อการพัฒนาการท่องเที่ยวที่ยั่งยืน
โอ้ครับ
สังกัด โดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นผู้
อื ม
เชื่อมร้อยต่อว่า
ครับ
เราสร้างแบบสถาปัตย์แบบพื้นถิ่นเนี่ย
ครับ
นะครับให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็ถือว่าสำนักงานอบต.ทั้งหมดที่เราอยู่ตรงนี้
อืม ครับ
เป็นที่ท่องเที่ยว
อืม
นะครับแล้วก็อาคารหลังนี้เราใช้โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชบรรจุไว้ทั้งหมดเลย
โอ
ทั้งอาคารทั้งหลังยกให้กับโครงการ
้ครับครับ ครับอืม
โครงการสมเด็จพระเทพที่เราสนองงานมาเกือบ10 ปี
อืม
นะครับไม่ว่าการศึกษาพืช
อืม
ศึกษาสัตว์
อืม
ศึกษาชีวภาพ ท้องถิ่นและก็วัฒนธรรมภูมิปัญญา
อืม
เราจะบันทึกไว้เป็น knowledge base
อืม ครับ
ในอาคารนี้เลย
โอ้
แล้วก็ภาพรวมทั้งสำนักงานเลยครับ
แสดงว่าโอเคนะผมเนี่ยเคยขับรถผ่านไปผ่านมากับเพื่อน เพื่อนเขาถามว่าอันนี้คืออะไรอ่ะพอผมบอกนี่คือสำนักงานอบตท่าข้าม
ครับ
เขาบอกว่าเชยท่านนะเขาบอกว่ามันไม่เหมือนคนอื่น
ครับ
แต่ผมบอกว่านี่แหละคือสิ่งที่เขาอยากจะทำให้เห็นว่าความคิดของคนเนี่ยมัน ไม่เหมือนกันก็ได้
ครับ
มันสามารถที่จะออกแบบได้ตามความคิดเห็นซึ่งสังคมส่วนใหญ่ในหมู่บ้านเนี่ยเขาลงมติร่วมกันดังนั้นตรงนี้เนี่ยคนในหมู่บ้านเขาอยากให้อบตที่เขารักเนี่ยเขาอยากเห็นเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
มันไม่อยากเห็นเหมือนกับที่อื่น
อืม
มันไม่ต้องไปซื้อเสาไฟกินรีก็ได้ครับที่นี่ไม่ซื้อใช่ไหมครับไม่มี
ใช่ครับใช่ครับ ครับไม่มีครับไม่มี
ไม่มีไม่มี
มีเสาไฟธรรมดา
มีเสาไฟธรรมดา
<laughs> ครับ
อยากจะถามนิดนึงพอถึงเรื่องนี้แล้วเนี่ยงบประมาณก็ไม่ได้เยอะ
ครับ
อบตท่าข้ามแต่ทำไมผมเห็นท่านนายกเนี่ยไปสนับสนุนเรื่องของการศึกษาเรื่องของพัฒนาเด็กๆพัฒนาให้ความรู้กับชุมชนบ้างให้ความรู้เรื่องราวอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการทำมาหากินเนี่ย
ครับ อืม
มากกว่าที่จะเอาไปสร้างถนนเอาไปทำโครงสร้างพื้นฐานตรงนี้
ครับ
มันไม่มีไอ้เงินทอนอ่ะแล้วท่านทำไปทำไมครับตรงนี้ครับอืม
ครับ จริงๆแล้วเป็นภาระหน้าที่ของอบต.ท่าข้ามเลย
อืม โอ้
ว่าเราจะต้องสนับสนุนทุกเรื่อง
อืม
เท่ากับว่าตำบลท่าข้ามเป็นประเทศตำบลท่าข้าม
อืม
เรามีผู้บริหารมาจากการเลือกตั้งเรามีเจ้าหน้าที่พนักงานท้องถิ่นเนี่ยนะครับร่วมประมาณ50ชีวิต
อืม ครับ ครับ
นะครับมีงบประมาณ
อืม อืม
เราเป็นองค์กรนิติบุคคล
ครับ
ที่สามารถวางแผนอะไรต่างๆเป็นของเราเอง
ใช่ครับ
เราจะโดยทางอำเภอหาดใหญ่และก็กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเป็นผู้กำกับดูแล
ครับ
ในกรอบที่กำกับ
อืม
แต่ว่าความเป็นงานพัฒนาต่างๆไม่ว่าทุกเรื่องเนี่ย
อืม
เราก็ใช้แผนพัฒนาที่จากชาวบ้านมีส่วนร่วม
ครับ
เราก็พัฒนาเรื่องศูนย์เด็ก เราพัฒนา
อืม
อาคารนี้เป็นอาคารเป็นศูนย์อนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากรท้องถิ่นตำบลท่าข้าม
อ๋อ
เราพัฒนาการฝึกโนรา
ครับ
เราพัฒนาทักษะฝึกฟุตบอลเด็กอย่างเงี้ย
อืมอืม
ไม่ว่า ถนนต้องทำ
ครับ
ถ้าไม่ทำก็ชาวบ้านไม่เลือก
ใช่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 
นะครับ ถนนไฟฟ้าน้ำประปาต้องทำ
อืม อืม อืม
เรียกว่าทุกเรื่องเป็นรัฐบาลท้องถิ่นจะต้องทำให้กับชาวบ้าน
อืมอืม ครับต้องทำให้มันสมดุลกัน
ครับครับ
อะไรที่จะควรทำก่อนอะไรทำทีหลังอะไรที่เป็นโครงการเร่งด่วน
ใช่ ครับ
อยากถามท่านนายกนิดนึงโอกาสที่จะได้ ขยับขึ้นมาเป็น เทศบาลเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมที่นี่ครับ
จริงแล้วการทำหน้าที่อบต.ท่าข้ามเนี่ยกับเทศบาลเนี่ยเราทำลักษณะใกล้เคียงกัน
อืม ครับ อืมอืม
ชื่อแค่นั้นเองเป็นเทศบาลตำบลหรือเทศบาลเมืองเป็นอบต.เนี่ยแต่
อืมอืม ครับ ครับ
ปริมาณงานเนี่ยเราทำบางทีเราทำอาจจะทำเหนือกว่าเทศบาลตำบลหลายพื้นที่
อืม
ในจังหวัดสงขลาหรือในประเทศไทย
ครับ ครับ
เราตัวชี้วัดอยู่ที่ ฎีกา
อ๋อ
การทำงานนะครับฎีกาที่เรา
การครับอืม
จะเบิกเงินเนี่ยเรามีโครงการ บาง เรามีมากกว่าหลายพื้นที่ที่เป็นเทศบาลตำบลด้วยซ้ำชื่อไม่สำคัญครับ
อืม ครับครับแสดงว่าชื่อนั้นไม่สำคัญ มันอยู่ที่ผลงานมันอยู่ที่ความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นจากการพัฒนาแล้วประชาชนเนี่ยมีความอยู่ดีกินดี
ใช่ครับ ใช่ครับ
ในท้องถิ่นของเราเนี่ยมีความเจริญขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดว่า
ครับใช่ครับ
อันนี้คือความสำเร็จเป็นตัวชี้วัดหลักของอบต.ท่าข้ามใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ทราบว่ามันต้องใช้เงินเยอะ
ครับ
มันต้องมีเงินสำหรับสำรองทำโน่นทำนี่บ้างเนี่ยก็ได้เห็นท่านนายกเนี่ยจัดกิจกรรมต่างๆในตำบลเนี่ยอยู่บ่อยครั้งวันก่อนก็เชิญท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์มาเพื่อจะมา
อืม ครับ ครับ
โปรโมทเรื่องการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ต่างๆนะครับ
ท่องเที่ยว ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ อีกไม่กี่วันเนี่ยในเดือนหน้าเนี่ยก็จะมีการจัด วิ่งซึ่งเป็นกีฬาวิ่งซึ่งหลายคนไม่เคยได้ยินมาก่อน
ครับ
แต่พอเรามาได้ยินของคุณธนาธรนะธนาธร
อืม
พรรคอนาคตใหม่เก่าอ่ะ
ใช่ไปวิ่งต่างประเทศ
ไปวิ่งเทรลที่ต่างประเทศมันก็เลยทำให้มันฮิตขึ้นมาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ ครับ
ท่านนายกลองเล่าให้ฟังนิดนึงครับทำไมถึงต้องวิ่งเทรลทำไมไม่วิ่งธรรมดาธรรมดาหรือว่าเดินธรรมดาธรรมดาเหมือนที่อื่นเขาจัดเนี่ยทำไมต้องจัดวิ่งเทรลครับ
ครับ ตำบลท่าข้ามเนี่ย
อืม
ส่วนหนึ่งก็เป็นเมืองมาแล้ว
อ่า
นะครับมีหมู่บ้านต่างๆเกิดขึ้นส่วนหนึ่งก็ฝั่ง
ครับ
ทิศ เรียกว่าฝั่งทิศใต้เนี่ยนะครับ
อืมอืม
ก็ยังเป็นเนินเขาภูเขายังเป็นควนอยู่
อ๋อ ครับ
และพื้นที่หลายพื้นที่เนี่ยเราขึ้นข้างบนเราสามารถมองเห็นทิวทัศน์
อืม
อาจจะไม่360แต่เห็นทะเลเกาะยอ
อ๋อ
เห็นอ่าวไทย
ครับ
เห็น มอ.หรืออุทยานวิทยาศาสตร์ภาคใต้เนี่ย
อืม อืม
มันมีภูเขาเนี่ยเราอยากให้คนมาเที่ยวท่าข้ามโดยใช้วิ่งเทรลเป็นโอกาสให้ท่านมาวิ่งกับผมแล้วก็ผมโชว์
อืม อืม
ความเป็นท้องถิ่นวิถีชีวิตคนท่าข้าม
อืม อืมอืม
ก็เป็นที่มาส่วนหนึ่ง ของการท่องเที่ยวชุมชนเหมือนกัน
อืมอืม
โดยแต่เชิญท่านในฐานะที่ท่านมาออกกำลังกายโดยจ่ายค่าเสื้อว่างั้น
ครับครับ
และเงินเหลือก็อาจจะช่วยเด็กยากจน
อ่า
ช่วยน้อง
ครับ
ช่วยคนด้อยโอกาสนะครับ
อืมอืมอืม
ก็เป็นที่มาที่ไปว่างั้นครับ
ครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้ท่านนายกได้ช่วยประชาสัมพันธ์เชิญชวนครับท่านผู้ชมซึ่งโอ้ยมีอยู่หลากหลายนะครับที่รับชมรายการของผมอยู่เนี่ยไม่ว่าในจังหวัดสงขลาไม่ว่าต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็มีแต่ต่างประเทศคงไม่ต้องนั่งเครื่องบินมาวิ่งเทรลหรอกครับให้กำลังใจกันก็แล้วกันเผื่อว่า ให้กำลังใจท่านนายกซึ่งเป็นคนดีและก็เป็นคนเก่งในการที่จะพัฒนาตำบลท่าข้ามเนี่ยให้ก้าวหน้าต่อไปครับโดยการจัดกิจกรรมวิ่งเทรลกันตรงนี้ให้ท่านนายกได้ประชาสัมพันธ์เชิญชวน
ครับ
ท่านผู้ชมทางบ้านครับที่สนใจเพราะว่าอาจจะมีคนสนใจนะเพราะว่าการวิ่งเทรลตอนนี้ก็เริ่มเป็นเทรนด์ขึ้นมาแล้ว
ครับ ครับ
เชิญครับ
ก็ เรากำหนดวัน วิ่งเทรลท่าข้ามหรือท่าข้ามเทรลข้ามทุ่งนะครับโดยเฉพาะ
อืม อ่า
ต้องขอบคุณอบจ.สงขลาและอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคใต้2องค์กรนะครับที่สนับสนุนงบประมาณส่วนหนึ่งและก็งบประมาณจากอบต.ท่าข้ามรวมแล้ว
อืม
เรียกว่าประมาณ 800,000 กว่าบาทนะครับแต่ว่า
อืม
เนื่องจากมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างแพง นะครับไม่ว่าเรื่องอาหาร เหรียญ
อืม
นะครับค่าใช้จ่ายเนี่ยค่อนข้างเยอะก็เลยต้องขอสนับสนุนจาก ห้างร้านหรือหมู่บ้านต่างๆนะครับช่วยสนับสนุนเพื่อให้มีเงินเหลือในการจัดการช่วยเหลือการศึกษาน้อง คนด้อยโอกาสหรือเพื่อสิ่งแวดล้อมยั่งยืนก็เลยตอนนี้ก็รณรงค์ให้พี่น้องประชาชนมีเทรลอยู่3เทรลคือ7กิโลนะครับ 13กิโลและ22กิโลและฟันรัน4กิโลนะครับแต่ว่าตอนนี้ต้องเสียใจด้วยครับวิ่งเทรล22กิโลเต็มแล้วครับ
อืม อืม อืม
วิ่งเทรล13กิโลก็เต็มแล้วครับ
อืม
เหลือเทรล7กิโลแล้วก็ฟันรัน4กิโลนะครับก็ยังขาด เป็นร้อยอีกนะครับ
อืม
4กิโลเนี่ยอีกขาดอีกประมาณ200นะครับ
อืม อืม
แล้วก็7กิโลเนี่ยประมาณ100นะครับ
อืมอืม
ก็ถือว่าตอนนี้700เราค่อนข้างจะไปได้แล้ว
ครับ
ก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนมา วิ่งเทรลท่าข้ามนะครับ7กิโลเมตรเราเรียกว่าจากอบต.ที่ผมนั่งอยู่นะครับแล้วก็ไปเวียนที่ ทุ่งนาหลาต้นโดนะครับชมทิวทัศน์ท้องนา
อืม
นะครับแล้วก็กลับมารับประทานอาหารเที่ยงที่นี่นะครับ อันนั้นคือ7เทรล7นะครับแล้วก็ฟันรัน4กิโลเนี่ยจะใช้ถนนหน้าอบต.แล้วก็ไปสี่แยกนาหลาแล้วก็ไป
อืม อะไร
ออกจะถึงวัดหินเกลี้ยงนะครับแล้วก็กลับมาตรงนี้
อืม
นะครับ4ระยะเนี่ยแต่ว่า2ระยะคือ22กับ13นี่เต็มแล้วครับแต่เหลือ7กับ4ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ
อืม
มามีส่วนร่วมนะครับและต้องขอบคุณ หมู่บ้านต่างๆนะครับและก็ผู้สนับสนุน สิ่งลานพลน้อยที่ช่วยเงินสนับสนุนด้วยนะครับตอนนี้ที่ผมของบไปท่านได้กรุณาเมตตาให้อบต.ท่าข้ามได้จัดงานวิ่งเทรลที่มีประสิทธิภาพ ผมกับอบจ.และอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคใต้จัดครั้งแรกแต่ว่าอยากจะจัดให้มีคุณภาพก็ได้รับความร่วมมือจากทุกส่วนเลยนะครับก็มาวิ่งเทรลกับผมนะครับ
ในช่วงสุดท้ายของรายการเนี่ยผมอยากจะให้ท่าน นายกเนี่ยได้ฝากอะไรถึง อบต.อื่นๆ
ครับ
เพื่อแลกเปลี่ยนแนวคิดกันหรือว่ามีอะไรที่จะนำเสนอสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมซึ่งได้ติดตามชมรายการของผมเนี่ยมีหลากหลายมากมายครับหลากหลายอาชีพซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ได้คุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันมาโดยตลอดครับเมื่อเรามีคนดีๆมาร่วมนั่งพูดคุยกันแล้วเนี่ยเราก็คงจะต้องดึงเอาส่วนดีๆเป็นความคิดดีๆของท่านนายกอบต.ท่าข้ามเนี่ยมาให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยได้รับฟังกันด้วยครับก่อนที่ ผมจะโชว์เสื้อให้กับท่านผู้ชมครับขอเชิญท่านนายกครับ
ครับ ก็ต้องเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้านนะครับว่า โดยปกติแล้ว ในการทำงานท้องถิ่นนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะ อบต.ท่าข้ามเนี่ยเราทำงานก็ลักษณะเหมือนท่านนะครับถ้าท่านทำงานท้องถิ่นเนี่ยเหมือนกันครับ
อืม อืม
ซึ่ง ในการทำงานเนี่ยผมต้องยอมรับนะครับว่าหลายเรื่องเป็นเรื่องยาก อย่างผมทำเรื่องการท่องเที่ยวชุมชนนะครับ สิ่งที่ยากสำหรับผมเนี่ยคือเรื่องการพัฒนาคนเพราะว่าเราเดิมเนี่ยเราไม่มีที่ท่องเที่ยวเลยนะครับแต่ว่าเราก็ปรับ อย่างวัดท่าข้ามเนี่ยมีพ่อท่านพลับอดีตเจ้าวาด
อืม อืม
แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือ พ่อจอมนะครับอยู่ที่วัดท่าข้ามก็ถือว่าแล้วมีต้นก้ามปูนะครับมีอาคารโรงครัวโบราณภูมิปัญญาสถาปัตย์ที่เหมือนด้านหลังนะครับเพราะว่าเหมือนกันนะเหมือนกันเลย
คล้ายกันเลยคล้ายกันเลยครับคล้ายกันเลยใช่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 
นะครับ ก็เราทำท่องเที่ยว
อืม
ก็สามารถฟื้นฟูการท่องเที่ยวชุมชนได้อันนั้นก็ พื้นที่ท่านเนี่ยนะครับ พื้นที่ทุกคนผมเข้าใจว่าเรามีของดีอยู่แล้ว
อืม
นะครับ แต่เรามาทบทวนเมื่อตกผลึกเนี่ยเราสามารถจัดการท่องเที่ยวชุมชนได้ แล้วก็โครง สิ่งที่ผมทำเรื่องภูมิปัญญาสถาปัตย์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ผมทำโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชในสมเด็จพระเทพซึ่งพอทำไปเนี่ยนะครับในโครงการ อย่างเราศึกษาเรื่องต้นกระเพาะเนี่ยนะครับซึ่งเป็นพืชปักใต้เนี่ยผมอนุรักษ์ต้นกระเพาะแล้วเอาต้นกระเพาะมาใส่กระถางเพื่อความสวยงามแต่ว่าต้นกระเพาะคนใต้เนี่ยทำต้มไม่ว่าเดือน10พี่น้องมุสลิมทำต้ม
อืม อืม
ว่าไปกูโบเวลาทำบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ เราก็ศึกษาค่อนข้างละเอียดในต้นกระเพาะเราศึกษาเรื่องผึ้งยวนนะครับหรือผึ้งโพรงไทยเนี่ยนะครับ
อืมอืม อืมอืม
ก็เป็นส่วนหนึ่งเรามีน้ำผึ้งชาวบ้านก็ได้ขายผมก็สร้างรังผึ้งให้พี่น้องประชาชนเป็นพันรังเลยครับ
อืม
อยู่นำตามหัวไร่ปลายนานะครับที่ฝั่งเป็นภูเขานะครับ
อืมอืม
ก็พี่น้องก็หาซื้อ น้ำผึ้งยวนหรือน้ำผึ้งโพรงไทยได้จากชุมชนในท่าข้าม
ชันรงค์หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับน้ำผึ้ง
ไม่ใช่ชันรงค์นะ
ชันโรงคืออุง
โอ้ครับครับครับ
นะบางใต้แต่ผึ้งเนี่ยคือผึ้งยวนหรือผึ้งโพรงไทย
โอ้ครับครับ
ซึ่ง ในท่าข้ามถ้าเราไม่อนุรักษ์ไว้เนี่ย
อืมอืมอืม
มันก็หมดไป
อืม
โดยเฉพาะคนที่ใช้ยาฆ่าหญ้าค่อนข้างเยอะเนี่ยมันจะหนีนะครับหรืออะไรที่เป็นพิษมันจะไม่อยู่นะครับ
อืม อืม ครับ ครับ
ก็ถือว่าโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชเป็นจุดหนึ่งที่เป็นนโยบายนะครับใส่ไว้นโยบายแล้วก็
อืม
ทำเป็นการพัฒนาอย่างผมทำอาคารข้างหลังผมเนี่ยเป็นศูนย์อนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากรท้องถิ่นตำบลท่าข้ามก็ถือว่าเป็นโครงการหนึ่งที่ทุกท้องถิ่นทำในอนาคตก็เชิญชวนทุกท่านว่า
อืม
เรามีของดีอยู่ในตำบลเราเนี่ยเราสามารถทำได้
ครับ
นะครับว่าของดีในตำบลท่าน
ครับ
ในท่าข้ามเราก็แบบนี้นะครับที่ผมเล่าให้ฟังครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับเราคุยกันกับท่านนายกอบต.ท่าข้ามครับท่านดร.สินทบอินทรัตน์ไปพอสมควรครับวันนี้ เป็นการเปิดรายการเป็นวันแรกเป็นตอนแรกครับเป็นรายการ คุยกับคนดีครับโดยที่ผมได้เลือกเอาท่านนายกสินทบอินทรัตน์ครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้ามมาเป็นการเปิดรายการของผมเป็น EP 1ครับ ถ้าตามภาษานักเลงเล่นพระก็บอกว่ารุ่นนี้รุ่นว่านครับ <laughs> รุ่นว่านก็คือต้องเป็นคนดีจริงๆครับถึงจะเอามาเปิดหัวรายการของผมเป็นคนแรกได้ครับท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของผมได้เป็นประจำครับในรายการใหม่ก็คือคุยกับคนดีสำหรับในตอนต่อไปผมจะคุยกับใครอีกก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้ติดตามชมกันต่อไปครับสำหรับวันนี้ครับผมต้องขอบพระคุณท่านนายกสินทบอินทรัตน์ครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้ามคนดีคนเก่งคนที่ต้องการทำประโยชน์ให้กับหมู่บ้านให้กับตำบลของตัวเองครับ
ครับครับ
เราพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับตอนนี้เราทั้งสองคนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอเค